มันปล่อยมันตกเผาเอ้ย
ตายมันตายมัน
โอ้ยมัน
ไอ้ตา
เฮ้ยเฮ้ยดันหลังเหรอ เฮ้ยมันดันหลังเหรอเฮ้ยเฮ้ยเสียบ
ไอ้
ต่อไปกลางครับต่อไปกลาง
อ้าวกูร่วงบ๊ายบาย
ไอไอจะรอไอจะรอดูเตียงว่าเตียงมันจะพังหรือเปล่า
ลาก่อน
ต่อไปกลางครับต่อไปกลาง
ดูว่าจะเป็นคนดูหรือเปล่า
มึงกูไม่อยากมองลงมาตรงนี้เลยกูกลัวกูกระโดดลงไป
โดดไปไม่ตายหรอก อยู่ยังไงยังไงก็อยู่โลกโลก เออ
เฮ้ยสีเหลืองมาไอ้เหี้ย
อย่ามึงอีม เออ
โอ้ย
โอ้ไอ้ห่านี่โอ้ไอ้ไอ้กากโอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ย
ดูดิดูดิ
ไม่โหดจริงทำไม่ได้เนี่ย
โอ้โหมึงโหดมากเลยเหี้ย
อะไร
โห
เซฟเดี๋ยวนี้เลยนะ
มันโปรมาเหรอ
เออมันโปมาเลยกูไม่ค่อยชอบคนโปแบบนี้เลยแหละ
ไม่โหดจริงทำไม่ได้
ไอ้เสกสินกูไม่ค่อยชอบแม่งไม่มี เอ็น พี ซี แน่ไอ้หอย
หายเลยค่ะอีสัตว์
ไม่เป็นไรเรามีชีวิตเดียว hardcore ดี
มาค่ะ hardcore อีดอกใครตายตก
โคตรเถื่อน เฮ้ยไอ้ฟ้ามาฟ้ามา เฮ้ยฟ้า
สีฟ้ามาจากไหน
ระวังไอ้ฮาน
อ๋อมันจะมาทำอะไร โอ้โห
โอ้ ยาจาพนม
แม่ง กูยอมใจมันค่ะ
โอ้ยใครมาแอบหลังต้นมะม่วงอะไรเนี่ย
ใครมาแอบหลังต้นมะม่วงอะ
เออไม่ได้ ฉันฉันฉันไม่ได้แอบนะจริงๆฉันแค่มายืนเออยืนชมวิวตรงนี้
ใส่มะม่วง
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นผีขนุนเลยสัตว์
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยมึงมาอีกแล้วอ่ะ
ทำไมกล้าพูดจังเลย
พ่อก็ตาย
มึงดูมึงดูมึงดูมันอยู่นะมึงดูมันอยู่
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแน่นอน
ไม่นะภูมิ มา
วิจารณ์วิจารณ์ไปวิจารณ์มามึงจะไม่รอดเอาเองนะ
อีดอกถ้าเกิดถ้าเกิดมันทุบ ทุบบล็อกได้นะคะอีดอก
ตาตาตา
อุ้ยยู
โอ้
ตาย
โห
อุ้ยโอ้โหตา
อู้ The best the best
ดี อะไรเลยค่ะ
ตา
The best boy
อะไรวะเนี่ย
A few moments later.
ไม่รู้เขาอยู่ไหน
มึงมึงต่อบล็อกขึ้นไปเลยค่ะต้าเร็ว
ไอ้เหี้ย
ไม่มีตัวไหนอยู่ข้างบนหรอกเร็วๆ
โอ้ยเสียงป๊อป
ไม่
มันมันดักมันดัก
แป๊บ
และมันก็
มันดัก
มันดักมันดักอยู่มันดักอยู่
กำลังมองต้าอยู่
เดี๋ยวมันอะมันกระโดดลง
ฮัลโหล
ตามึงลงมาค่ะ
มาแน่นอนกระโดดลงมาไหมกระโดดลงมาไหมยังไง
In their tongue, he is Dovahkiin,
โอ๊ยมันมาเรียกเพื่อน
Dragonborn.
อุ้ยมันเปลี่ยน
ถ้าเกิดถ้าเกิดมันขึ้นสีแล้วนะคะตบปากเธอเลยค่ะอี
อีกไม่นานอีพวกมึงจะมาขวางทางอ้าวอย่ากระโดด
มึงแหละมาขวางทางอีมึงถอยไปเดี๋ยวนี้
เอาไอ้นี่ไอ้ห่าน
อุ้ยขอโทษค่ะอุ้ยเอาเอาไปก้อนหนึ่งเอาไปก้อนหนึ่ง
ไม่เป็นไร โอ้
บริจาคให้ค่ะ
ไก่บอมจะบ้าตาย
ไหนคะ
โอ้ยโอ้ยบักบักโอ้ยบักบักบัก
ตาย ไว้
ตอนแรกบอกกระจกมาทำไมวะตัวเองงง
อ้าวเหี้ย
เฮ้ยเลนกลางเลนกลาง
อะไรคะกลางทำไม
มิดเลนมิดเลน
ออกกลางออกกลาง
อาบกเอ้าเหี้ยให้ผิดไอ้สัส
ให้เราเธอกับฉัน
เอามาให้กูเลยค่ะมีเท่าไหร่เอามาให้หมด
ไปไป
ขอบคุณค่ะ
เกลียดสีแดงอ่ะเออไปถล่มสีแดงแบบ
ไม่เป็นไรเราเพื่อนร่วมโลกกันบุ๊ก
เพื่อนร่วมโลก
เออ
โอ้ใครอ่ะขอบคุณ
ใครใครเดินมา
<laughs> สีเรามอส
เอาเอาเหรอเหรอ
เฮ้ยเพชรเพชรสามเม็ดเพชรสามเม็ด
โอ้เราวิ่งไปตรงกลางตึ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 ง
ตามมาสีแดงอยู่ไหนกูจะไปจัดการสีแดง หมั่นไส้ส่วนตัวต้องชกคุย
เอ้ยนี่ไงมอสสีแดงสีแดง
มาแล้วค่ะอีมอส
สีเหลืองเหลือง
In their
พร้อมแล้ว
ไอ้เหลือง
tongue, he is Dovahkiin,
ไอ้เหลืองไอ้เหลือง
ใครเจอเจอสีแดงแล้ว
Dragonborn.
เออตาย
เอ้ยวิ่งครับวิ่ง วิ่ง
เฮ้ยเขาเขามาถล่มสีแดงเขามาถล่มสีแดงแล้ว
เฮ้ย โหซื้ออะไรไม่ได้เลยเว้ย
นะ
อีมอสค่ะมอสตี้ฉันอยากไปเอาโกจังเลยอ่ะแต่ทำไมฉันกลัวจังเลย
เราไม่เก็บ รวยไข่ ไปซีโรงกลางไม่มีใครอยู่
โตเหลก อุ้ยมึงผู้ชายคนนี้
ชีวิตนี้ขาดไม่ได้ ต้องลิปโพเท่านั้น
มันมันเป็น skin สตีฟแบบมึงแต่ว่า
เขาไม่ได้จ่ายนะ
เฮ้ย
สีแดงมา
บูม
มอสมันมันเออเลิศ
สีแดงมาตาย
เขาไม่ได้จ่าย เพราะเขาไม่ได้จ่ายที่ได้ผมมาทำคลิปนี้
มารับกูหน่อย
อุ้ยมันอุ้ยมันฆ่ากู
มารับกูหน่อย
โอ้ยเวลาอะไรแหละกูตายแล้วเนี่ย
อีมอสพากูมาแล้วกู
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาไปตี
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เดี๋ยวเขา
มารับฉันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเขาใส่เซ็ตพันไปหา
โอ้ยกูมาแล้วค่ะคุณแม่
น่ากลัวเลยดอกไอสัตว์แม่งตบกู
<laughs>
แดงมาบุกช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่างหัวมันช่างหัวมัน
เอ้ยมันมันมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยตัว
ปล่อยมันปล่อยมันเขาเอ้ย
ตายมันตายมัน
โอ้ยเว้ยมัน โอ้ยโอ้ยมันดันหลังเขา โอ้ยโอ้ยมันดันหลังเขาโอ้ยโอ้ยเกือบตายโอ้ยเกือบตาย โอ้ย
ไอ้เหี้ยตกแผล
มอสมอสมึงกูมี กูมีทองอยู่
เออมันตายแล้วไปเลยตาก็ช่วยชีวิตตาไว้
โอ้ยเกือบ เอาเกือบตายด้วยเลือด
เฮ้ยตาแบงคอกไทยแลนด์
ไทยแลนด์
อะไรไทยแลนด์เฮ้ยแดงเฮ้ยไม่มีดาบ
นี่ตาสเสน่ห์
ไม่มีดาบ
เว้ย
อีมอส
ไม่มีดาบโอ้ย
มาค่ะไทยแลนด์
โอ้ยไม่มีดาบช่วยเขาด้วยจะตาย ไอ้โอ้
ไอ้สมชายมึงจะตาย
โอ้ย โอ้ยเร็วๆสิปวดขี้เว้ย
ไอ้
เออ
โอ้โห กูรู้แล้วชะตากรรมคนที่ออกไปด้านนอก เดินกลับแบบ
อะไรคะ อะไรมอสไหนไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ออกมาเดินออกมา
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ได้จังเลย
เซ็ตพันก็ต้องยอมครับ
เดินกลับเดินกลับเดินกลับ
ฉันมาช่วยเธอแล้ว
โอ้ยเลิศ
มาค่ะตายตายซะอีก
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูผลักมันเดี๋ยวกูผลักมัน
ถอยถอยถอย
อ้าว
เซ็ตพันก็ต้องยอม่เซ็ตพันก็
นี
อุ้ย
ต้องยอม
นี่ค่ะเป็นอีมอสค่ะฉันเป็นย่าโมมาเองเลยค่ะ
เฮ้ยมันเหลือหนึ่งคนแล้วเราจะชนะแล้วตา
เอ้ยเดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวเขาช่วยอุ้ย
อุ้ยยาค่ะยาค่ะอีดอกต้าอุ้ยแต่ว่าเกาะมันเลิศมากเลยนะ
มันมันจะฝากของกับมึงมุกมันจะฝากของ
ใช่
ฝากนะคะฉันไม่ให้อีก
ไม่เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าฝากสิมันบอกเอาเอาของไปแล้วเอาไปแลกให้มีประโยชน์แล้วก็จะแบ่งบ้านมัน
เอ้า
อ๋อ
ไม่คือมันให้เป็นเกาะเหล็กมาเลย
ของดี
มอส พร้อมแล้วนะ รอกูรอคำบัญชาจากมึงก่อนให้กูบุกเลยไหม
เฮ้ย
โอ้ยอีอีเด้ง
ตัวสีแดงแล้วตัวสีแดงแล้วตัวสีแดงแล้ว
กูตก
อย่าตีบล็อกนะพวกมึงอย่าแกล้งกูให้กูตายนะ
อ้าวสีแดงฆ่าเพื่อนไปแล้ว ไม่ระวังระวังสีแดงระวังสีแดงใครอะใครก็ไม่รู้อะ
โอ้ย ต้า
จ๋า
เออตายว่ะ
โอ้ตกไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้ชั่ว
แม่งสีแดงดักเต็มว่ะ
มันก็เหลือคนเดียวเอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวลอยหลังให้ ดันดัน
เอ้ย
ดาบเซตเต็มเหรอ
แดงแดงว่ะ
พ่อ จี เอ็ม เหรอพ่อ จี เอ็ม เหรอ
เรียบร้อย
เลิศกูนะ
ตากระโดดลงตายไปเลย
หน้า
ทีเวิร์กอีโอพีครับ จี จี
บ้านเขาเรียกว่าสายหลอยนะ
จี จี easy ครับ
นั่นแหละ